คนไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อระดมทุนช่วยเหลือคนไทยใหญ่ในเชียงตุงประเทศพม่านะครับหลังจากเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจต่อคนเชื้อชาติเดียวกันแม้จะอยู่คนละพื้นที่ก็ตามติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองไทยใหญ่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่พม่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาทำให้เกิดความสูญเสียมากมายในแผ่นดินและฉานประเทศพม่า โดยเฉพาะที่เมืองเลนหรือเชียงตุงมีผู้ประสบภัยที่เป็นคนเชื้อชาติไตหรือไทยใหญ่เป็นจำนวนมาก แต่เบื้องหลังการสูญเสียครั้งนี้ยังไม่สิ้นทาสน้ำใจของพี่น้องไทยใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ พวกเขาจึงรวมตัวกันระดมทุนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องไทยใหญ่ งานปอยสั่งลองหรืองานบวชลูกแก้ว เป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวไทยใหญ่ นอกจากจะเป็นประเพณีงานบุญที่สืบทอดกันมาแต่ละครั้งอดีตแล้ว ชมรมการศึกษาและวัฒนธรรมไทยใหญ่ยังถือโอกาสตั้งกองทุนเพื่อระดมเงินช่วยเหลือชาวไทยใหญ่ที่ประสบภัยในประเทศพม่าอีกด้วย
เริ่มแรกก็คือหลังจากที่ รู้ปุ๊บว่าจุดศูนย์กลางมันอยู่ที่ใกล้ๆกับเชียงตุงที่ใต้เรือนะคะ ก็เลยมีประชุมกันเร่งด่วน ในชมรมและก็หลายๆฝ่ายที่ทำงานเกี่ยวกับ สังคมด้านสังคมสงเคราะห์ในในของกลุ่มของไทยใหญ่เองนะคะว่าจะเริ่มต้นจะได้ดีแล้วก็เออเลย จากนั้นก็เลยวางแผนว่าเออนี่น่าจะเป็นช่วงโอกาสที่ดีเพราะว่าในงานปอยสั่งรองนี้มันเป็นช่วงที่แบบคล้ายๆแบบเป็นการพบพบปะประจำปีของของคนไทยไปในตัวค่ะ ก็เลยเอ่อทำแคมเปญกันนะคะก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องไตในเริ่มแรกก็คือในปอยสั่งรองเนี่ยวัดกูเต้าเนี่ยเพื่อได้รู้ว่ามันเกิดอะไรอย่างขึ้นเพราะบางคนวันที่เกิดเหตุเนี่ยบางคนอาจจะ บ่ได้รู้สึกถึงตรงนั้น แต่บางคนอาจจะรู้แต่ส่วนมากเท่าๆที่ถามดูก็คือทุกคนจะรู้ทุกคนก็คือเต็มใจที่ที่จะบริจาค
ถึงแม้ระยะทางจะอยู่ห่างไกลกันก็ตาม แต่ธาตุน้ำใจของเราที่จะเผื่อแผ่ไปถึงพี่น้องไทยใหญ่ยังมีไม่ขาดสาย ไม่ใช่แค่เรากับเขาที่มีเชื้อชาติเดียวกันเท่านั้น แต่ภารกิจนี้เป็นเรื่องของหลักมนุษยธรรมที่จะส่งต่อถึงกัน
บอกว่าจะอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งปุ้นเขาก็คือเป็นสายเลือดเดียวกันนะคะ ถ้าเขาเจ็บเขาก็คือเจ็บตัว สิ่งสิ่งที่ทำได้ไวที่สุดก็คือประชาสัมพันธ์ให้รู้ทั่วถึงกันแล้วก็ จะช่วยเหลือจะใด อันนั้นคือเป็นสิ่งที่คิดสิ่งแรกที่ที่ที่จะทำกันนะคะ
หลายสิบปีที่ผ่านมา พี่น้องไทยใหญ่ในลาดฉันมีความทุกข์ใจเป็นทุกข์เดิมอยู่แล้ว เคราะห์กรรมที่ซ้ำเติมพวกเขาในครั้งนี้ ถือว่าหนักเอาการ แต่เราก็พร้อมจะส่งกำลังใจเพื่อให้พวกเขาลุกขึ้นยืนได้โดยเร็ว สำนักข่าวพลเมืองกลุ่มไทยใหญ่จังหวัดเชียงใหม่รายงาน
รู้จักยอมือตา